ตรงนี้ไม่มีฮะ ถ้ามีเซนส์ขึ้นละ อุ้ยไวโอไวโอไวโอเว้ยเฮ้ยได้นะเนี่ย วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้มีบัตเตอร์ฟวยบัตเตอร์ฟวยขาตายนะเราอะเฮ้ยโดนยกสวยสวยสวย flicker กลับหลังนี่ไงปุ๊บดิบอย่าอย่า
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่มันคือ rank Conqueror 20 ดาว สังเกตอะไรไหมฮะท่านผู้ชมอิชาป่าครับอิชาป่า Riktor roam ครับ Riktor roam ผมไม่แปลกใจนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะโดน nerf มาแต่ถ้าคนเล่นเป็นๆเล่นเก่งๆเนี่ยก็ยังสามารถเอามา roam ได้นะครับผมส่วนฟลอเรนติโนก็โลตันโอ้ยทีมเราตันทุกคนไม่ตันแต่อีชาแต่อีชาน่าจะช่ำนะครับฝั่งตรงข้ามก็มาแบบคอมแบบ <laughs> ซาต้ากูเกลียดซาต้ามากเลยเล่น Hayate ทีไรเนี่ยสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในจัสคนเดิมกับรายการ Just4Game นะครับโอเคอัดคลิปเรียบร้อยไปกันเลยวันนี้เราจะมาเล่น Hayate สายขวานกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เจอของแปลกเป็นอิชาป่านะฮะ <laughs> อาจจะเก่งก็ได้อาจจะเก่งก็ได้แหมใครจะไปรู้ใช่ปะท่านผู้ชมเขาอาจจะแบบช่ำนะครับอาจจะ smurf มานี่มัน smurf ไม่ได้แล้วใช่ปะ <laughs> มัน smurf ไม่ได้แล้วมัน rank Con 20 ดาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอเค ต้องลาก buff แดงให้ก่อนฮะ ปึ๊บเผื่อ Arum มาเวทอุ้ยอารมณ์อยู่บนโอเคครับ เราเจอไวโอตัวแพ้ทางนะฮะการที่จะสู้ไวโอได้นะครับผมแนะนำ trick อย่างหนึ่งนะฮะก็คือรอมันกลิ้งไปก่อนนะครับรอมันกลิ้งเสร็จฮะกลิ้งดิเฮ้ย กลิ้ง เอามึงไม่กลิ้งเหรอครับมึงไม่กลิ้งกูปาก่อนนะ โอ้ยโอ้ย จริงๆต้องรอมันกลิ้งก่อนนะต้องรอมันกลิ้งก่อนแล้วเราก็ออกไปปานะฮะโอ้โหไม่งั้นเราก็โดนแบบผมฮะอุ้ย ลาดช็อต ลาดช็อตไอ้ไม่ทัน เอา Riktor ทำไมนายวิ่งมาแล้วนายหยุด อยู่ไหนวะเนี่ย ไวโอจ๋าโอเคอุ้ยอุ้ยลจะดีนะไม่ถึงดีนะไม่ถึงพยายามอย่าโดนไวโอตอดนะฮะเล่น Hayate พยายามอย่า <laughs> เอ้ยเอาคืนหน่อยโอ้ย มันยังไงกันเฮ้ยมันขอแบบเบิ่มเบิ่มแบบเบิ่มเบิ่มคือลือโอ้โหแม่งหลบจุกโอ้โหจุกจุกกูจุกบ้างกูจุกบ้างกูจุกบ้างครับกูจุกบ้างกูจุก เฮ้ยหรือได้วะหรือได้วะอิชามาแล้วป่ากูมาแล้วครับป่ามาแบบไม่ซีป่าซีแล้วป่าซีแล้วยังไงต่อ ได้เหรอฮะได้เหรอนั่นน่ะ นี่ป่ามันก็มาอ้าว ถอยไหมเพื่อนถอยก็ดีนะถอยก็ดี <laughs> โอ้ยบัตเตอร์ไฟด้วยบัตเตอร์ไฟด้วยนั่นนะไปก่อน โอ้โหโดดเข้ามาจ้วงนี่ตายเลยโอ้โหอย่าบินนะมึงอย่าบินเข้ามานะซาต้า <laughs> กลับก่อนครับ <laughs> กลับก่อนเลยครับกลับก่อนเลยครับงานนี้คลิกซีคาบัตเตอร์ไฟได้ฮะ สลิดสติงผมออกสลิดสติงก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่า ทารอนยังไม่ออกก็ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้าม ตัวหนาไม่เยอะนะฮะมีแค่ Arum หนาคนเดียว นอกนั้นก็เรียกได้ว่าตัวบางๆเราเอาคิมาสู้ไวโอดีกว่าฮะ เอาคิมาสู้ไวโอเลยมา น้องไวโอพี่มาแล้วครับ ตอนนี้ mage เราไปเคลียร์ล่างนะฮะเราก็เคลียร์กลางให้เห็นปะเฮ้ยเดี๋ยวจะเล่น mage กูละมึงจะเล่น mage กูละฮะคุณพี่ Arum รับดาวกระจายไปกินเอานี่ไปกิน skin นี้มันไม่ได้พูดไทยโอเคผมอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมันมาไงเนี่ยมันมายังไง มัน พันพรื้นี่ พันพรื้ ยิงขังสวยขังแม่นสวยจ้า มัน4พอดี มันเวล4พอดี มันเวล4พอดีแล้วมันก็จับผม แล้วเพื่อนผมก็ใส่สุดเลย แบบ ลิปโป้ฆ่าฟอร์เรนไปฮะเลนบนลิปโป้ฆ่าฟอร์เรนแล้วฆ่า mage กูด้วยอ้าว โอเคผมมาอยู่กับไวโอต่อไวโอยังไงยังไงเอ้ยฟิกทำไมอะฟิกทำไมอะ รู้ไม่ใช่เหรอว่านายชนะเราได้เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาไม่เอา no play เฮ้ย ลำเข้าไปผมลำเข้าไปผมจะโอเคป่าวะลองดู ลองดูนะเอ้ยได้หนึ่งอยู่วัด ออกต้องออกแล้ว เย้ เอ้ย double kill ฝากด้วยกูเข้าไม่ได้ละกูไปกูโดนสะกิดจึงตายเลยเนี่ย <laughs> ฝากด้วยฝากด้วย สวยงาม triple kill นี่ไงกูบอกแล้วว่าอิชาป่าต้องช่ำนะฮะช่ำหรือลาดวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เว้ยแต่เมื่อกี้ผมทำ damage เยอะมากเลยนะผมทำ damage เยอะมากฟอร์เรนเราแพ้ลิปโป้ฮะ 0-1 ไปแล้วฟอร์เรนเรา ห่วงแต่ offlane นี่แหละอย่าตายเยอะนะเพื่อน โอเค ตีมังกรอย่างนั้นเหรอขอโดหน่อยโดดิโดดิโดดิดงโดดิโดเดี๋ยวกลางมีปลาเดียน ไปกลางก่อนดีกว่าฮะไปกลางก่อนดีกว่าเนี่ยมันบินมาแล้วมันบินมาแล้ว มันนี่มันโดนขัง ขอหน่อยเถอะ ใครได้วะกูได้โอเคสวยเราต้องคิวเยอะๆฮะเราเป็น carry มันจะจับหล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 บอันน่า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 ทำเป็นพี่ไม่รู้พี่รู้พี่เรียนมาพี่เรียน Arum มา ทักษะ Arum โอ๊ย ยังไงยังไงต่อ เอ้ยฟอร์เรนเรากลับบ้านอยู่ฮะโอเคไวโออยู่นี่ ตรงนี้ไม่มีฮะถ้ามีเซนขึ้นละอุ้ยไวโอไวโอไวโอเฮ้ยได้นะเนี่ย วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ บัฟฟ้า บัฟฟ้ามีบัฟฟ้ามี น้ำลายกระฉูดเต็มไมค์ เอ้าเดี๋ยวมึงโอ้ยเดินอ้อมทำแมวอะไรวะเนี่ยถอยเลยเพื่อน โอ้โหบัฟฟ้าเดินอ้อมอีเวนอีบ้าเอ้ยไม่น่าเลยไอ้บัฟ <laughs> กลับบ้านก่อนฮะกลับบ้านเฮ้ย รอดครับ รอดครับจังหวะนี้ ได้ยินหรือเปล่าครับว่าผมรอดฮะ <laughs> เอาดาบคีบมาก่อนแล้วกันนะไปกันต่อ <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ย โอเคเพื่อนกำลังมากำลังไปเสริม นี่ยุยถ้าเมื่อกี้ฝั่งตรงข้ามเป็นนาคอสผมตายนะ ดีนะที่เขาเป็นบัตเตอร์ไฟนะฮะเขาก็น่าจะกดโดดรัวๆแหละแต่ว่าผมจุกทัน นะฮะนี่ไงมาอีกรอบ อยู่ในนี้อยู่ในนี้อ่ะโดนทุกเม็ดโดนทุกดอก ตีมังกรอย่างนั้นเหรอเฮ้ยครึ่งหลอดได้กินจังเลยอะ แต่เขาอยู่สองวะลมกูไปไหนวะเนี่ยลมกูหายลมกูไปอยู่บน <laughs> ลม มาหน่อย จะโอ้ยลาได้ สวน อ้าวไปแล้วไปแล้วฝากที่เหลือด้วยไปโอ้โหทั้งซาต้าทั้งไวโอ ไวโออุ๊ยไวจะตายไวไวจะตายไวจะตายขอให้ตายไวๆอย่าตายมาม่าก็พอตายไวๆครับ ตายปะนะ ไวโอตายไปแล้วไวโอตายไปแล้ว เฮ้ย มันว่ะเกมเนี้ยทำไมมันมันอย่างเงี้ยฮะเอาโอวีตั้งอ้าว ตายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะไม่ใช่ทีมกูนี่หว่าเดี๋ยว <laughs> นึกว่าทีมตัวเอง วอลเลนกูตายอีกแล้วเหรอ โอ้ยเอาบนแตกด้วยครับ โอเคตอนนี้ผมตี 110% แล้วยังไม่ถึง 150 นะฮะ Hayate ออกของให้ถึงตี 150% ก็พอนะครับผมซึ่ง รองเท้าตีไวสลิสติง แล้วก็ทารอนก็ถึงแล้วนะฮะโอเคแค่3ชิ้นก็ถึงแล้วนะ แต่บนนี่ฟอร์เรนสู้ริโป้ไม่ได้เหรอเป็นไปได้เหรอวะ <laughs> ฟอร์เรนโลตันนะเว้ยหุย ตายนะแบบเนี้ยตายนะตายนะบอกเลยตายไปซะ ตายไปซะไอ้น้อง บอกเลยว่าพี่ เป็นนินจาที่มากำลาบแม่สาวปืนคู่โดยเฉพาะนะครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะต้นเกมถ้า เราเจอไวโอนะครับผมก็มาดักพุ่มก่อนนะฮะให้มันกิ้งไปก่อนแล้วก็เราต่อ skill หนึ่งไปก่อนเราจะได้เปรียบนะครับเอ้ยเจ้าแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี หวานให้อยู่นะหวานให้อยู่หวานล้อมอุ้ยสวยนะสวยสวยครับ อิชาโอเคอยู่อิชาป่าว่ะ <laughs> ตัวเฟอร์บี้ที่ตีโคตรแรงอิชาป่า เฮ้ยแรงจริงโอเคเฮ้ยน่าเล่นว่ะผม เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ wave นี้ก่อน น่าทำคอนเทนต์ว่ะผม <laughs> เอาอิชาไปป่าบ้างดีกว่าเฮ้ยเผื่อมันได้ทำคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์แบบ โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ยอิชาป่าสตาร์บินเอาตายจ้อยอีซ่ากู อีซ่ากูตายจ้อย Arum จ๋าขอเป่าเล่นหน่อยจ้า Arum จ๋า Arum จ๋าเอ้ยเดี๋ยวจับกูอ้าว ผมไม่คิดว่ามันจะจับไกลขนาดนั้นนะ อีกกูก็เล่น Arum มาก่อนทำไมกูเข้าไปใกล้อะไรมันขนาดนั้น โอ๊ย let's go สลับเลน ฟอร์เรนทำบนแตกไป โอ้โห ป้อมนี้เหลือครึ่งหนึ่ง <laughs> ฟอร์เรนแพ้ลิโป้ได้ไงอ่ะ โอ้โห ลิโป้ช้ำกว่าเหรอ เอานั่นตาย อะไรวะเนี่ย ฟอร์เรนโอ้โดน solo queue ฟอร์เรนโดนลิโป้ solo queue รัวๆ ผมต้องได้ เอ้าไม่ได้ เฮ้ย อยู่คนเดียวบอกว่าวะอยู่คนเดียว อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ เพราะว่าพี่จะคู่ในบรีสบรีส ลาบก้อยครับ ลาบก้อย <laughs> bye bye มาว่ะให้จะเตะผมว่ะ เอาว่ะไม่เคยมันขนาดนี้มาก่อนเลย ต้องกลับแล้วฮะ ดัน creep ไว้ ดัน creep ไว้ ดัน creep ไว้ creep ไว้ creep ไว้ อุ้ยเอาดีๆเกมเราตามนะเนี่ยท่านผู้ชม ป้อมเราตามฮะ ป้อมเราตาม ก็ไม่ตามนะ ไม่ตามไม่ตามเท่ากันเท่ากัน แต่ว่าป้อมเราป้อมบนมันจะแหกแล้ว ต้องไปช่วยฟอร์เรน <laughs> ฟอร์เรนดูไม่ไหวอะฟอร์เรนดูไม่ไหวจริงๆ เออมันจะจับ โอเค เอ้ยจับผม บินปะเนี่ยชิบหายเราต้องออกออกเลยออกเลย มีอะไรออกให้หมด โอเค เสียบินไปแล้วเพื่อน แตกแล้วฮะ กลาง โอเค ดีนะเมื่อกี้ ดีนะมันบินช้า <laughs> คิดคำพูดอยู่ <laughs> ดีนะมันบินช้าเมื่อกี้ถ้ามันบินไวกว่านี้นิดนึง ผมอัดตายได้ในตรงนั้นเลยนะครับ Riktor เราไปดันฮะ โอ้ยดูสกอร์ฟอร์เรนดิ404เอ้ย04 040 นะครับ ตายอีกวะน่ะซาต้าบิน บัตเตอร์ไฟอยู่นี่ โอเค ผมเคลียร์บัตเตอร์ไฟได้ บัตเตอร์ไฟผมไม่กลัว ผมเกลียดเอ้ยเออเดี๋ยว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 โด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 ที่ดงโดที่ดงตายไป ลุบ อย่าอย่าอย่าฉันรู้ว่านายแรง Arum ฉันรู้ว่านายแรงหลบ โอเค โอ้เจ็บเหงือกเจ็บกราม เจ็บเหงือกเจ็บกรามฮะ กลับก่อนดีกว่า เอา creep เอา creep ตัวหนึ่งแล้วกลับฮะ ขอ creep สักตัวจะได้รวยๆ เฮ้ย buff แดงด้วย เฮ้ยเราของงั้นอะเราขอนะอิชาอิชาเราตายอยู่ฮะ เราขอ เอาฟอร์เรนตายฟอร์เรนตายเนี่ย อะไรวะเนี่ย 1-5แล้วฟอร์เรนกู โอ้ยโลตันจริงปะเนี่ยเรา โอ้โห หรือเอา ID ใครมา หรือว่าแบบให้น้องเล่นอย่างนี้เหรอ ใช่ปะให้น้องชายเล่น หรือว่าแบบให้แม่เล่น <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำไมนายตายเยอะขนาดนี้ มันบินไปแล้ว Arum ระวัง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 โดนจับระวังโดนจับ มีอยู่ โอเค ตาย ปรับ เอาให้ตาย2ก็สวยโอเค2 2 2ได้2ได้2ได้2โอเคขวานมาฮะขวานมาขวานมาขวานฟ้าหน้าดำตึ๊ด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 ลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้ล็อกคิวไปแล้ว ตายเจอ true damage บัตเตอร์ไฟไปไหน ไม่น่าทันฮะไปเคลียร์บนดีกว่า ไปฮะเริ่ม seriously แล้ว <laughs> เริ่ม seriously seriously ดันนะครับดันนะครับดันมาเอ้ยหุยทำไมจอเลื่อนไม่ไป อยู่ๆก็จอเลื่อนไม่ไปจอฝืดซะงั้น โอเค นี่ท่านผู้ชมดูสกอร์ผมฮะ โอเคของจะตันแล้วผมรู้สึกว่าผมแบกๆยังไงก็ไม่รู้เกมเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมแบกเฮ้ย หุยคุณนายเข้าไปตายเลยนะ ไปสิครับรออะไรครับ ออกครับผม ออกไปจ้าเอบัตเตอร์ไฟโอ้ยเวทเอ้ยมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย shutdown เลยโอ้โห รวยเลยไหมบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟจนกว่าผมอีกอะท่านผู้ชมผมเงิน 9,000 ละ โอ้โห13 13 8ฟอร์เรน15โอ้โหแล้วแต่ละคนในทีมคือตาย6ทุกคนเอาดีๆหน่อยเพื่อน <laughs> กูไม่อยากแพ้อะไรแบบนี้กูไม่อยากแพ้เกมสวยๆแบบนี้นะฮะได้อัดมาจนน้ำลายแห้งแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งตาย นะครับ นั่นไงพูดปุ๊บไปปั๊บพูดปุ๊บไปปั๊บ มาอยู่นะ ไม่รอดไปอีกคนอีชา มันแปลกตั้งแต่อีชาป่าแล้วเนี่ย <laughs> มันแปลกตั้งแต่อีชาป่าแล้วเฮ้ยลิโป้ทำอะไรเพื่อนกูฮะทำอะไรเพื่อนกูฮะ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 วิบัตเตอร์ฟวยบัตเตอร์ฟวยขาตายนะเราอะเฮ้ยโดนยกสวยสวยสวย flicker กลับหลังนี่ไงปุ๊บดิบยะยะ อยากจะบอกเลยว่า ช็อตปาฏิหาริย์ใน channel มาอีกแล้วครับ ฝากกลางด้วยนะครับกูต้องเคลียร์มังกรก่อนครับ โอเคฮะเอาเกิดมาแล้วครับ กูรู้สึกว่ากูแบกมากเลยเกม <laughs> รู้สึกว่ากูแบกมากเลย เสียป้อมใครอะเอา Riktor ใช่ปะ Riktor โดนจับเฮ้ยไอ้นั่นจะตาย ตายแล้วแหละวิ่งกลับมาหาผมแบบเนี้ย bye ครับ bye shutdown โอเคลิกได้ ตายไหม Arum ไม่น่ามีจับ อุ้ยไม่ตายเหรอตายต้องตายดิโอเคต้องตายต้องตายต้องตาย มา ไม่จบตอนนี้ก็เอ้ยไปแล้วเอ้ยฟอร์เรนเราไข่แตก เย่ฟอร์เรนเราได้ค่า แต่ตายสองแล้วตรงนู้นชิปไก่แล้วเฮ้ยอีชาเหลือแต่เรานะอีชา อีชาถอยมาอีชาอีชาเหลือแต่เราเหลือแต่เรา เหลือแต่เรา โอ้อีชากูก็ห้าวเกินเดี๋ยว เลือดเฟอร์บี้มีแต่เลือดมึงไม่มีนะอีชา ไปตี dark กันอีชามาเดี๋ยวกูแทงให้เลยเดี๋ยวผมแทงให้เลยอีชาจ๋า ตัดแดงก่อนฮะจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเค มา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 อ้าวแล้วใครไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เอ้า โอ้ โอ้ยแล้วเข้าไปตาย ตายไปแล้วฮะท่านผู้ชม ตายไปแล้วอีชาผมคิกซี่เราสองคนก็ได้เราต้องเอาอ่ะคิกซี่จริงๆ เราต้องเอาผมแทงให้เลย คุณไอบิดไป โอ้ย damage ขาว 2,000 บ้าเอ้ย อะไรมันจะเบาขนาดนี้เนี่ย บอกก่อนฮะให้คิกซี่เอาตัวรับโอเคไม่งั้นเราโดนตายแน่นอน มันมาไหมเนี่ยคิกซี่มันมาไหมเนี่ยมันอุ้ยมันมาคิกซี่คิกซี่คิกซี่อย่าให้มันลัดได้ เออโอ้โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กูไปก่อนละกูไปก่อนละกูไปละกูไปละ <laughs> มังกรอยู่กับเราด้วย มังกรอยู่กับเราด้วย ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับใครจะตายก็สนไม่สนโอ้โหดูมันดักหน้าดิ <laughs> ลื่นกล้วยมาแต่ไกล ลื่นกล้วยมาแต่ไกลเลยนะพ่อหนุ่มนะครับปล่อยล่างไปฮะล่างเหลือ2ป้อมโอ้โห โอเคผมยังไม่เสียก่อเกิด ใครทำอะไรกันวะหน้า ทำอะไรกันวะหน้าตึ๊ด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 ไม่ได้ Arum จับไปละ โอ้โหเป็นไฟโอ้โหแรงแรงแรง เอาให้ ตายโอ้โหไม่ตายชิบหายเอ้ย หลบออกโอเค ผมต้องเคลียร์ creep ชุดนี้ว่ะเคลียร์เฮ้ยมันฟาด ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ยโอ้โหสลับเคี้ยวไม่ทัน เมื่อกี้ผมสมองจดจ่ออยู่กับการจะเคลียร์ creep เวทเอ้ยไม่นึกว่าลิโป้มันจะฟาดช็อตสุดท้ายมา ไม่น่าแพ้อย่างนี้เลย กูต้องมาแพ้อะไรแบบนี้เหรอ อ้าวไม่เสียดาว แสดงว่าสกอร์เราสูงมากเลยนะถ้าเราไม่เสียดาวเนี่ย ดิปโปเอ็มดิปโปฝั่งตรงข้าม โอ้เพื่อนแต่ละคนอีชาป่า แต่อีชาป่าก็โอเคนะแต่ว่าใครไม่โอเควะกูขอดูหน่อยกูขอดูให้เต็มตาหน่อย <laughs> ฟอเรน ฟอเรน ฟอเรน280ท่านผู้ชมฟอเรนมันโล่ตันจริงปะเนี่ยฮะดู damage หน่อยดิผมยิงไป160,000ฮะ ผมยิงไป160,000อะ โอ้โห ฆ่าไป13ตาย4 assist 9กูแบกกูโคตรแบกเลยกับ Riktor Riktor ก็โอเค Riktor ก็โอเค แต่3คนล่างอะ อีชาก็โอเคอะอีชาก็โอเคแต่คิกซี่กับฟอร์เรนเนี่ยอะไรวะเนี่ย ขอแคปหน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคอนเทนต์สนุกๆในวันนี้นะครับ อะไรกันครับคลิกซี คลิกซีคลิกซีฟอร์เรนฟอร์เรนทำไมนายทำแบบนี้กับเรา ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ see you next time บ๊ายบาย.